จะได้ไม่หนีไปไหนอีก
พอรูปหล่อ พอหน้าใส พอตามึงหาย ก็สร้างปัญหา
มึงเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านกูได้ไง
มึงจำกูไม่ได้อะ กูคือคนที่เครียดหลังมึงไง
แล้วมึงมาได้เรื่องอะไร
มาด้วยเรื่องอะไร มึงทิ้งใครไว้ เอาองค์หญิงไปไหนวะเนี่ย
ถ้ามึงไม่ตามองค์หญิงมากูไม่เชื่อนี่มึงมากับองค์หญิงแน่มากับใคร
มากับใครก็ไม่รู้
มึงจะเจอกันไหมเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้
เฮ้ยเจ้า
โถแล้วเดินไม่รอเลย
พี่ก็เหนื่อยเป็นนะ พอรูปหล่อพอหน้าใส ไม่พอตามึงหายก็สร้างปัญหา ไอ้ใจเสื่อมกูนั้นเอื่อมละอา ให้ใจของข้าเครื่องคุณ
หัวพายพาเลือ เมียยังซื่อ ต่อพอ ไม่เคยคิดต่ำทำตัว ไม่มีความชั่ว หมกมุ่น
นู่นไม่ดีตรงไหนวะเนี่ย
คนใจร้าย
ผู้หญิง
ไม่ดีตรงไหนเนี่ย
กลับไปเลย องค์หญิง
อะไร มีแรงว่ามา
ให้ว่าแน่นะ พอเชียร์สเปนมึงก็แย่ นี่อิตาลี ก็แพ้อีกทั้งคู่ สองทีมที่เชียร์มึงคงอดสู้เห็นทีมน่าคงไม่ ติดบน
พักนี้ดวงใกล้ตกแล้ว
หลงไม่ดี
ถอดเสื้อทิ้งซะนะสเปนอะ
ฮะ
เชียร์ทีมไหนชิบหายทีมนั้นนะ
ดวงเก้าดี นี่มึงจะรู้ หรือเปล่า
ทำไม
ว่าดวงเก้า คบชู้
รู้หรือเปล่า
จริงเหรอ
เห็นแล้วให้ อดสู้ มันทำให้กู เครื่องคุณ
ไม่จริง องค์หญิงไปไหนกันเนี่ย
อยู่นี่ เดี๋ยวนี้
แกตัวอะไร
พี่น้องพระรัตน์ เขาคงเที่ยวจัดเป็นเยอะใช่ไหมฮะ
ตาแก
แกอีกแล้ว
ตาหายแล้วไม่น่าช่วยเลยน่าปล่อยให้บอดเหมือนเดิม ดวงดาวเพิ่งเจอ จะ หัวใจ ที่ประเปื้อนฝุ่น
ถึงช้าไปหน่อยน้อยไปนิด ผู้ชมควรคิด อภัย โอกาสหน้ามี พบกันใหม่ ทุกท่านที่ได้ เกื้อหนุน ขอลาท่านก่อนนะครับ10 นิ้วขอกราบขอบคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ